สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ ยินดีเข้าสู่ครอบครัวสีดอบิ๊กกี้นะครับผม วันนี้ช่างก็ได้มาทำ ขุดหลุมไปแล้วนะครับผม เตรียมยกเสาเอกเสาโทนะครับ ทำบ้านให้กับสีดอบิ๊กกี้นะครับผม นี่ครับ ได้มาเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยนะครับผม ขุดไปแล้วสี่หลุมนะครับ เตรียมยกเสาเอกเสาโทนะครับผม ช่างก็ได้มาแต่เมื่อเช้านะครับผมวันนี้ก็ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสามสองนาทีนะครับผม แต่มาเตรียมความพร้อมไว้นะครับผม ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมที่สนับสนุน
ที่ที่บายเลยเนี่ยเดี๋ยวบัด
สมทบทุนนะครับผมสร้างโรงนอนกับสีดอวิกกี้นะครับผม
บายเลย
ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับผม
เนื้องัวมาก่อยกินได้เลย
ช่างได้เตรียมพร้อมอย่างดีนะครับ
บาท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 แต่ปุ่นมาตะโกยคุณเองนะปุ่นมาอันนี้กู
เอ้ยเธออยู่คนเองนะ
อันนี้กูแล้ว
ไปซื้อ
เลือดอันนี้
ไปซื้อเมื่อเสืออยู่ที่ยงเขาเรียกอะไร
เอ้ว่าบ่ได้ขายเลือด
ตอนนี้ขุดหลุมเตรียมลงเสานะครับผม ใส่ปูนเรียบร้อยครับ จะรอปูนแห้งกันนะครับ
ไง โมงเนี่ยโมงเนี่ย คือเอคือคือของสปอ ก็พูดกลางว่าบนพูดกลางบน
เตรียมพร้อมอย่างดีนะครับผม
เลยคูณคูณคูณอะไรเต้าบอลของเดินมือแบบผมทาง ทางทางซ้ายมือบอลเดินผม
มันนี้วันนะ
บาทจะมีวันหนึ่ง
เตรียมลงแล้วเรียบร้อยนะครับ
อะไรกับหมดสปอ
คัน คันมือมันก็
นี่ก็หลักหลักเรียมนะครับ หลักหลักตรงกลางนะครับ
เมนกับมันนี้วันเลยทาง
ที่ที่เลือกสารสารเปรี้ยวจี
บริเวณก็จะ
โอ้
ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ
มันนี้วันเลย
ครับ
เต้ประมาณโมงเก้าโมง
ตรงนี้ก็ต้น ผักซีดานะครับภาษาบ้านๆนะครับ
มากำลิงเฮียงเลย
เก้าโมงเช้าไปเลย
คนมาทูดูครับอ่ะ มันวะ
เอาไว้กันแดดกันฝนนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้มีโรงนอนนะครับ
ไปที่แล้ว ไปก็มีไอ้ทุกทีเลย
กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ